คำเตือน คลิปนี้มีฉากการฉีกกระชากลากถูโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะครับ
แล้ววันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วกับ map นี้ซึ่งวันนี้ที่เรากลับมาเนี่ยทุกคนเพราะว่าเป็นไงหมิงเดี๋ยวออกมาหนึ่ง
เราจะมาปล้นธนาคารกันอีกครั้ง
เราเนี่ย
โอเค
มันมี map ใหม่เข้ามาเว้ยทุกคน เนี่ยทุกคนนี่ map ธนาคารเว้ย นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามา warm ก่อนมาเดี๋ยวมา warm กับ map นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไป map ธนาคารกัน
พร้อมยัง
ดูซิว่าธนาคารใหม่จะตึงแค่ไหนเพราะเราผ่านหมดแล้วแน่นอนครับสำหรับเรานั้นเราก็จะเล่นไออันที่ว่า
ฮะ
ง่ายระดับง่าย เรามันโจรกากพวกเรามันโจรตัวกระป๋อง
เนี่ยมือใหม่
เราอยากไปเล่นระดับผู้เชี่ยวชาญเลย
ใช่
นะ เรามันโจรตัวกระป๋องโอเคมาแล้วเกมเพิ่งใส่ชุดเกราะสุดเดิมมาทุกคนมา ก็นะวันนี้กับผมโชกุนยหยีแล้วก็มิงมิงนะวันนี้เรากลับมากันอีกแล้วกับพวกเราสามคนปกติยหยีไม่ค่อยได้มาเข้าเล่นด้วยกันนะเพราะหยีชอบนอนนิ่ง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 อุ้ยอะไร
ข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยอะไร เราให้มันใครออกมาเลยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังหลังระวังระวัง เฮ้ยรปภ หักคอเลยหมิงหักคอเลยหักคอหมิงหักคอหักคอเออโอเคโอเคเอาพอแล้วเอาคนคราวนี้เราจะมาเล่นแบบมือโปร เออมีคนออกมาเพียบเลย เฮ้ยอะไรหมิงเกิดอะไรขึ้นเอา
เอ้า มันมีกล้องวงจรอยู่ข้างในอะเพิ่งเห็นเมื่อกี้
เรียบร้อยบายหมิงหนีเลย
พี่เราไปเตรียมชุดก่อนไปเตรียมชุดก่อนแล้ว
มา โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วมาอย่างนี้สิมัน กำลังรอเลยอะไรเงี้ย
ไป
ไม่ชอบอีกไหนนี่มาละ
นี่กำลังรอเวลานี้อยู่เลย
มา
ไม่น้อง
ปล้น
พี่ยังรอเลยบุกปล้นเลยหมิง ของโอเคเธอรีบของเธอรีบของเลย ของที่อยู่ในตู้กระจกอะไรพวกเนี้ยรีบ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  อะไรอะไรโอ้โหหมิงระวัง เฮ้ยอะไรอะตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจตำรวจหมิงโอ้โหโคตรตึง
headshot อะ
มาแล้วมาเพิ่มแล้วหมิง นี่สีปืนนี่สีที่ไอ้ชอบ
มา ปล้นเลยเดี๋ยวยิงให้
เกาะเองมันบางถึงไอ้จะเป็นโจรตัวกระป๋องแต่เกาะเองมันโคตรบางเลยพวกตำรวจ เกาะบางมาก
เออ บาง
นี่เราแต่เกาะเดียวกันใช่ไหมเนี่ย
บางกว่าเกาะของโจรอีกอะ
จริง ตำรวจไม่มีงบซื้อ ตำรวจไม่มีงบซื้อชุด
ไปมีซื้อ
ไม่ค่อยมีงานเลยไม่ค่อยมีงานเนี่ย
เกาะวะ
เกาะดีๆไม่มีใช้เหรอ
มาเดี๋ยวต้านให้ รีบปน
ตำรวจไม่ค่อยมีงาน
มาเพียบเลย จะเอตัวเอง โอเคตายหาแล้ว
ระวังหลังระวังหลัง
มันมาทั้งสองทางเลยเธอดักทางนู้น เดี๋ยวเขาดักทางขวา โอเค
ทางนี้ก็คือกำลังรีดซับอยู่
รีซับเลยมิงเดี๋ยวไอ้ตามนี่เอง
กระโดดเลย
ร้อยตายหาละ เฮ้ย ไอ้ได้ซับมา
โอเคครบละ
พอควร
ไป
Let's go สาย
ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
นี่งอกผมจ่อหน้าดิ เดี๋ยว เอ้ย มาเขาขึ้นรถแล้วเธอ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไปแล้วเร็วหนีหนี
โอ้โหขั้นบน
ไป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 
เราอยู่บนหลังคารถอะ จะได้ป่ะนั่นไงมาละ
ไม่เป็นไร
โอ้โหเยอะเลยหมิงไปเร็ว Let's go โอ้โหดักหน้าเลยโอเคเดี๋ยวสิครับทุกคนอาคารใหม่แผนในครั้งนี้เราคืออะไร
ขอดูแผนเอหน่อยโอ้โหยังไม่มีแปลไทยด้วย แป๊บหนึ่งขออ่านแผนก่อน คือแผนแรกอะเราต้องไปหาคีย์การ์ดแล้วเหมือนเข้าไปเอาอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วค่อยกลับไปที่รถ
แผน B คือปล้นแบบ
เอา
เอ่อ
เดิมอ่ะ
ทุกอย่างออกมาแล้วไปที่รถเปล่า
ก็ปล้น เออ
แบบเดิมเลยว่ะ
เอาละ
Let's go ธนาคารโคตรใหญ่เงินให้เยอะอุ้ย
นี่ไงมันแปลไทยให้นี่ละอย่าเพิ่งไปจ้วงใครแถวนี้นะ
ไอ้ ครับสวัสดีครับผมมาเอาเงินที่เบิกไว้ครับ3 ล้าน
3 ล้าน
ผมมีเงินเก็บเยอะไง
พี่หนูคาด
ขอออกไปส่องข้างนอกแป๊บ หาที่หลบจะเช็คปืนแป๊บนึง
ขอดู
อะไรอ่ะเฮ้ย ตรงนี้เข้าได้เฮ้ยเราแอบเข้ามาที่นึงมีมันเป็นชั้น2
เฮ้ยไหน
เนี่ยเราตามใครมาไม่รู้อะ เราขึ้นมาได้ปะเนี่ยจะโดนเจอปะเฮ้ยโดนเจอจริงโดนเจอจริงเฮ้ยอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา
ระวังระวัง
เดี๋ยวนี้มีที่มานักงานมันมีอะไรอยู่บนนี้ด้วยเขาน่าจะเก็บความลับอะไรสักอย่างอยู่เนี่ย center
staff only อ๋อ มันเป็น staff only เท่านั้นตรงนั้นน่ะ
โอ้ยอะไรอะ what อะไรวะมิงเกิดอะไรขึ้น
หนูเผลอแล้วหนูเผลอแล้ว
มันมีคนเห็นเราแล้วไง
what มา ถอยตูส
เดี๋ยว
โอ้ไอ้นายนั่นน่ะกล้าเข้ามาฉันเหรอ
วิ่งกลับไปใส่เกราะก่อน
หนูพังกล้องวงจรปิดก่อน
เออว่ะไม่ใช่ก่อนเลยมันวิ่งออกมาแล้ว
หนูพังกล้องก่อน
โอ้ คนเยอะจังจ้า โอ้โห มิงนะเจ้าเกาะเจ้าเกาะ
ภูมิแพ้ขึ้นเฉยเลย
มีอะไรเฮ้ยมิงตรงนี้มีตู้เซฟตรงนี้มีตู้เซฟ
นั่นแหละ
เฮ้ยทำไมหนูเอาไม่ได้เนี่ย
แต่เดี๋ยวลองไป center ข้างบนก่อนมาแข่งกับเวลา ตำรวจมายัง รับเพลงอย่างมันภูมิใจมากเฮ้ยบนนี้มีคนหนึ่งคนไม่ยอมออกไปโอ้แทนที่แกจะออกไปแกกลับอยู่บนนี้งั้นเหรอ อะไรอะไม่โดนอะไรเฮ้ยไม่โดน damage โอ้โห โอ้โห โคตรโหด damage แรงจังวะ นี่ใส่ชุดก่อนเนี่ยโอ้ damage แรงจังอะ โอ้ดันไม่ damage โคตรแรงเหมือนเขาแก้กันแบบว่าการที่ตำรวจกากแล้ว
เออเราต้องไปหาอะไรจาก
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไงมันกด F ค้างเพื่อค้นหาไฟล์ได้เรากำลังค้นหาข้างบนอยู่ใช้ center ใช้ center ตายให้หน่อยตายให้หน่อย โอ้ไอ้หมี
ไม่คือเราอ่ะจะต้องไปหาของบางอย่าง
ไปไหน
โอ้ยมันขึ้นมาได้ไง ตายหาซะ
จากรถ แล้วฉันจะเจาะตู้นิรภัยยังไงเนี่ย
มากันเรียบเลยเร็ว ระวัง ไม่โดนสักนัดเลยโต อ่ะ
เฮ้ยจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน
งัดหน้าคมๆอย่างนี้แหละ
เฮ้ยใครมาว่าเต่าวะ
ปาดคอ
มันมาเพิ่ม
นักล่าปาดคอ
โอ้โหตอนนี้เราบางขึ้นนะเนี่ยหรือว่าตำรวจมันแรงขึ้นวะ ตำรวจมาอัปเกรด โอ้โหมาแล้วหน้าเต็มเลย เข้าสิเข้าเร็วเร็วเร็ว สายด่วนฉันตามอยู่ ฟัน
เมื่อหนึ่งในเพื่อนร่วมงานไม่สบายแล้วมาทำงาน
จุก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 งัดหน้าเลย
จะมาพี่จะไหม
ย่าเราไปจอดตู้นิรภัยดิ
แย่ละ
โอ้เป็นรู
ฮะ
เอาเพียบเลย
โอ้ไม่ข้อมูลโหลดนานจัง
โอ้โห โห
เออเอาอะไรอะไร
ไหวไหมน่ะ
โจรไม่สบายอ่ะ เธอเข้าไปหามิงเดี๋ยวเขาตั้งนอกให้
เรานั่งรออยู่ตรงนี้นิ่งๆนี่แหละ
เลย
เคพี่หนูเดี๋ยวหนู
รอเวลาหมด
โอ้ โหเอาเลยมิงสุดยอดมาเพิ่มแล้ว ซ่อนก่อนซ่อนก่อน
เหลืออีก1 นาทีนะ
อ่ะฮะ
โอ้โหใช้เวลาค่อนข้างสูงเดี๋ยวตั้งให้ไม่ไอเป็ด
อีก40 วิ
เอ้ยเนาะ
ครึ่งนาทีครึ่งนาที
เดี๋ยวไป
ครึ่งนาทีแล้ว
หนึ่งนาที
จะ20 วิละ
มาจ่อหน้านี้เลยมา
อีก20 วิ
ไป ล้
9 18
มหมด ล้มหมด
4
สี่สาม
3
สอง
2 1 let's go bro
1 เรียบร้อยพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคไปเถอะ
โอ้
โอ้ไม่ต้องแบกทีละอันโอ้โหโอ้โห
ไม่สมกับความเป็นโจรเลยอ่ะมันต้องแบกสักสี่ห้าอันทีเดียว
โอ้แต่มันก็มันเยอะไงหมิงดูดิ ก้อนท้องเมื่อกี้แบกได้ก็บุญละไม่เราต้องกามขึ้นขนาดนี้แบกก้อนท้องเยอะขนาดนั้นได้อะหมิงระวังไปแล้ว โห
เธอไปแบกกระเป๋าแล้วตอนนี้เขาเอง
เดี๋ยวตอนนี้เขาตั้งให้
หนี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 
ขึ้นรถขึ้นรถ
ขึ้นรถแล้วโอเค ได้แล้ว bro let's go
Let's go
อ้าวตกรถตกรถเอ้ย
ขึ้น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 เออเรียบ
โอเค งอ ด่านมายังเมามัน
งั้นเอางั้น
มาลองมาดับกลางบ้าง
ห้ามทำพลาดรอบนี้
ห้ามพลาดห้ามพลาด
อย่าพลาดลองพยายามไม่พลาดดู
โอเคโอเคโอเคได้ ต้องทำให้เนียนที่สุดฮะ ทุกคนคือแบบทุกครั้งอะต้องไฟตลอดเลยเว้ยหมิง
เราจะต้องเข้าทางข้างหลัง
คือทุกครั้งต้องไฟตลอดเลยอะคือแบบมัน
เราต้องค้นหาคีย์การ์ดใน
เออ
จะมีสักครั้งไหมเลยว่าเราไม่ต้องไปไฟ
นั้น
แป๊บนึง
กับคนอื่นมีไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงมันมีกล้องวงจรปิดอะฉันเชือดมันจากข้างหลังไม่ได้อะ
เราต้องกด
ต้องอะไรทำอะไรสักอย่างกับกล้องวงจรปิด
เฮ้ยต้องรอให้มันมาตรงนี้แล้วมันกำลัง
โอ้ย โอ้ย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 
เดี๋ยวรอมันหันหลังกัน
เอ๊ะหรือว่าเราจะยิงและเล็งยิงจากที่ไกลดีวะ
เชี่ยไม่ทัน
เอ้า
เชี่ย
เกิดอะไรขึ้นมิงโดนเหรอ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่รู้โอ้ย
จะไม่เจอใครเอ้า มา เอาละหมิง
ไม่เคยได้สักทีอะแบบแม่เนี้ย
เอาเลยหมิงใจยังไงก็ได้ตอนนี้หมิงเอาเลย
เราน่าจะต้องไม่มีแบบไม่มีเสียงยิงอ่ะน่าจะแบบ
บาดแผลกลางหลัง ต้อง นะครับ
เดี๋ยวลองไปเป็นแบงค์อันที่สองดูดีกว่า
มา งั้นหมิงพูดเลย
แป๊บนึงฉันจะตาย
อันนี้เขาต้องผ่านกลางโอ้โหโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเกาะก่อนโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยติดติดติด
บุ้ม โอ้ my god โอ้โห damage แรงมาก แอบก่อนลองโอ้ อันนี้ก็ระเบิด หน้านิ่ง ยามหน้านิ่ง เรา โอ้โหทะลุมาข้างนอกเลย โอ้โหกระจกแตกพังทลายหมดสุดยอด
เฮ้ย หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่โจร
ฮะ
ส่งของคนที่มี
นี่คือโจร ออกมาจากรถเดี๋ยวนี้
การจู่โจมมืออาชีพ นี่ก็ต้องมาเยอะแน่เลยต้องมันแน่เลยคันนี้ โอ้โหเข้าหลังตัวเลย งัดข้อหน้าคมงัดหน้าคม
ไป
ไป
ฉันต้องการ shotgun แป๊บนึง
เอาของ
เลยหกเลยอีก1 นาที ต่อได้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 อยู่
โอ้ โห1 นาทีเนี่ย ไปจะระเบิด เฮ้ยอ๋อโดดลงมาถีบหน้า
สี่สามสอง
สองหนึ่งไป
หนึ่งตุ้ม
มาแล้วพี่เปิดแล้วเปิดเลยเปิดเลย
มันดึกจังแวะ
ไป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 
โอ้อยู่กลุ่มก็ดีโอ้เลือดตู
เนี่ยเป็นคีย์การ์ดที่ว่า
เลยไปใส่น้ำ วนวิ่งวนวิ่งวนแล้วก็ใช้นี่มา หลบหักหลบปุ๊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 บเรียบร้อยตายหาสอง
ว่าความสนใจไว้แล้วความสนใจไว้
ต่อให้เยอะโอ้โห
ทีเนี้ยทีนี้แหละทีนี้แหละ
แทงเสียบเธอตอกเลย
รู้สึกตอนนี้ได้ feel เร็วมากเลยอะ งั้นหนูเอานี้ไป
ใช่ ไป
วิทีนี้ก็หมดแล้วดิ
เหลือสองสามอันเหลือสองสามอัน
yes หมดแล้วหมดแล้ว
รูพุนหมดโอ้ยยังไม่ตายรูพุนเต็มหัวนั่นน่ะโอ้เรียบร้อย โอ้หมิงนี่เอวสูหมิงนี่เอวสูคมคม
หนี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 
หมิงเอวสูคมคมเลย ไม่เราผ่านดับการได้ไงวะไม่งั้นเดี๋ยวต่อไปผมต้องเริ่มนี้แล้วแบบนี้มันจริงอะแนะนำให้มาเล่น
มืออาชีพ มาลองมาลองมาลอง
ดีจริงแบบนี้คือชื่อ
มาลองมาลองมาลอง
map นะก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับก็มันจริงนะแต่ก็เป็น map ที่ใช้ความรุนแรงนะก็อย่าลืมใช้จิต จักรยานในการรับชมรับฟังด้วยนะครับในการเล่น
ใช้จักรยานในการปั่นเพื่อให้พลังงานเพิ่มขึ้นไม่ในชีวิตประจำวันอะไร
ไม่ใช่ ก็เจอกันทุกคนบ๊ายบายครับคลิปนี้มีทางครับทุกคนบ๊ายบายครับ
เคปาพี่ปาไปกัน
<coughs> กุสมาครับ ปิดด้วยหมิงหัวเราะอีกชั่วร้ายคน